มาเด้อจ้ะมาหาเห็ดอีกแล้ว นี่ เยอะมากเลย เห็ดป่านี่ มากับแฟนจ้ะ เห็ดหลายช่วงนี้นะ นี่ได้ปะ อันนี้ก็ได้ดอกมันแก่แล้ว นี่ก็ได้อยู่มั้ง
Same like this.
Look.
Same like this, I think.
เป็นคนสามี ไอ้ติ ตา
I don't know.
Yeah. Yeah. แฟน
Yes, I don't know.
No. Maybe
Yes, nice, nice color.
I don't know this.
Hmm?
I don't know.
No.
Not take.
But nice color.
Yeah.
Yeah,
Yeah.
Yeah.
อุ้ย ใหญ่มากเลย เบิ่ง พ้ออีกแล้วจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ โอ้ย งามคัก เดี๋ยวจ้ะ มาเด้อจ้า มาหาเห็ดนำกันป่าสวีเดน มึงดู มีแต่ดอกงามๆ หมานหมานมื้อนี้นะ หาไปเรื่อยๆจ้ะ หาไปเรื่อยๆ นี่ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว โอ้ย มีแต่ดอกงาม ฮะ โอ้ย มึงดู เหง้าหยังมาใหญ่แท้ มึงดู มึงดูจ้าเบิ่ง โอ้ย สอน โอ้ คุณสามีไปไสเนาะบัดนี้เนาะ เดินไปหาไปจ้ะ ตาก็เบิ่งเห็ดไป จักเห็ดอีหยังบ่ เห็ดขาวๆก็ได้ อันเห็ดอันใดกินบ่ได้เฮาก็บ่เอา เฮาก็หาที่เห็ดกินได้เนาะ นี่ ได้อีกแล้ว เกือบสิบ่รอด เกือบสิบ่ทัน นี่ก็ได้อยู่นี่ อันแบบนี้นี่เห็ดตายเบี้ยเด้อจ้ะ ห้ามแตะ ห้ามกิน ห้ามนั่น ห้ามไปเอามันเด็ดขาด ตายอย่างเดียว อันนี้บ่รู้เป็นเห็ดหยังเด้อจ้ะ เห็ดเหลืองๆนี่ เต็มอยู่ อันใดบ่เคยกินก็สิบ่เอาจ้ะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าเห็ดอีหยัง อันนี้บ่เคยกิน บ่เคยกินก็บ่เอาจ้ะ ไหน เบิ่งก่อน บ่รู้ว่ากินได้บ่ หยังเอาไว้ก่อนนะจ้ะ เพราะว่าบ่เคยกิน เบบีมันนี่ <laughs> ได้ จบคลิปส่ำนี้กันเด้อจ้ะ ให้หาก่อน นี่ละ หม่องป่าเห็ด เป็นตามีหลายอยู่ แห่งหาผู้เดียวเนาะ ทั้งเก็บทั้งถ่ายพร้อมมันก็ยุ่งยากจักหน่อย เอาส่ำนี้ก่อนนะจ้ะ กลับบ้านแล้วจ้า เบิ่งวิวสวยๆข้างทาง งาม ล้างแล้ว ได้ตั้งหลาย โอ้ย สิเฮ็ดหยังกินเนาะบัดนี้เนาะ